สวัสดีครับ ผมกลุ่มหนึ่งจะมาวันนี้จะมาแนะนำตัว ผมชื่อเด็กชายณพงศ์กนวี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภควงศ์คำอ้วน
และคนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณภาลีลาศิลธรรม
และคนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรารัตน์คำปัน
และคนสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัชชินการโรจน์
และอีกคนหนึ่งที่ไม่มาก็คือเด็กหญิงภัคพรสุวรรณ วันนี้เอ้าผมจะมา วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ ที่แรก กอง
ทำจากกล่อง
ทำจากแก้วคุกกี้ครับ
ทำมาจากกล่องคุกกี้
เหล็กค่ะ
เครื่องเขย่า
เขย่าค่ะ
ทำมาจากขวดพลาสติก
ทำจากขวดน้ำพลาสติก
เครื่องดีดครับ
ทำจากแก้วพลาสติก
ทำมาจากหนังยางและก็ขวด วันนี้เราจะมาตีเพลงพายุ แบบไม่ร้อง สามสองหนึ่ง เพลงสู้ซ่า เราจะเริ่มภายในสามสองหนึ่ง สู้ ซ่า สู้ซ่าซ่าบานาซาบานาเบสู้สู้ซีซีบานาซีบานาซา สู้ซ่าลีลาเซซี ลีลาดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
ขอขอบ